ถ้าชินดูอยู่ ฉันอยากให้เธอมาเป็นพยานให้ตำรวจ เพราะว่ายังมีอีกหลายครอบครัวที่เขาเดือดร้อนกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่สำหรับดิฉันเชื่อว่า เมื่อถึงเวลาและมีความปลอดภัยมากพอ นายชินจะมามอบตัวอย่างแน่นอนค่ะ
ท่านผู้ชมคะ มีข่าวด่วนว่านายชินวุฒิคู่ราวีได้เข้ามอบตัวกับทางตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไปติดตามรายงานสดกันค่ะ
ตอนนี้ทางตำรวจกำลังจะนำพยานปากสำคัญ พร้อมตำรวจชุดสืบสวนคดีนี้มาแถลงการต่อหน้าผู้สื่อข่าวแล้วค่ะ
วันนี้ชินได้เดินทางเข้ามามอบตัวกับทางตำรวจ และได้ให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีฉ้อโกงออนไลน์ทำให้ทางตำรวจได้มีหลักฐานครบถ้วนในการทำสำนวนส่งฟ้อง และตอนนี้ผมได้ยื่นเรื่องนี้ส่งต่อให้กับทางอัยการแล้วนะครับ
หลังจากนี้นายชินวุฒิจะเข้าสู่โครงการคุ้มครองพยานเพื่อความปลอดภัย จนกว่าการไต่สวนคดีจะสิ้นสุดกระบวนการค่ะ
พระคุ้มครองนะลูก